สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนนั่นจ้ะเนาะวันนี้มาพบกับช่องเดียสาวลาวใต้อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราจะไปเปลี่ยนยางฟันนะจ๊ะเห็นแต่งตัวสวยๆอย่างนี้เราจะไปเปลี่ยนยางฟันกันนะจ๊ะทุกคน ไปกันเลย นี่ มีกระเป๋าน่ารักน่ารักนะจ๊ะเดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะ ส่องกระจกแป๊บนึงนะคะ ว่าแมสเราโอเคไหม เสร็จแล้วนี่นะคะ แต่งตัวก็จะประมาณนี้เลย ไม่เยอะอะไรมากมายนะคะ แต่งตัวสบายๆวันนี้อากาศเย็นใส่เสื้อกันหนาวไปสักหน่อย เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าคลินิกเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า ทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ นี่เลยนี่ซอยที่เราอยู่ นี่ก็เป็นหอพักของเราเองนะคะ ไปกันเลยค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เราเดินมาก็มาถึงหน้าปากซอยกันแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นคลินิกทำฟันนะคะ แต่เราไม่ได้ทำที่นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยค่ะ หน้าปากซอยแล้วนะคะ เราจะไปขึ้นรถฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานนั่นเลยค่ะ โอ้โหเดินขึ้นสะพานเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ เอ๊ะแล้วก็มาถึงคลินิกทำฟันกันแล้วนะจ๊ะไปกันเลย นี่เลย ซอยถนนนะคะ นี่คลินิกทำฟันของเราจะ นู่นเลยจ้า ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกสีฟันกันนะคะ นี่เลยจ้าฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับห้องเลยนะคะ จะไม่ไปไหนเนาะ นี่เลย กลับ มาดูวิว บนห้องเดียนะคะทุกคน มีต้นไม้เยอะแยะเลย มีต้นมะม่วงด้วย วิวก็สวยอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเดียจะให้ดูตรงที่เดียทำงานตึกนู้นเห็นไหมคะทุกคนนะ ตึกนู้นนะตึกนู้นนะคะ เดียทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะเต้นเต้นเต้นเปลี่ยนยางฟันเสร็จแล้วนะคะ เดียก็ไม่ได้ไปไหนต่อเลยนะคะ ทุกคนเดียก็กลับห้องเลยนะคะ มาถึงห้องแล้วเลยจ้าเดียสาวลาวใต้มาถึงห้องแล้ววันเลยไปเที่ยวใส่เลยจ้า คลิปนี้ก็อาจจะบ่ค่อยมีสาระปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากให้เดียเฮ็ดคลิปแบบไหนสไตล์ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้าเด้อจั่งใดเดียก็ฝากช่องเดียนี่เด้อจ้าชื่อช่องว่าเดียสาวลาวใต้เนาะจ้าเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะซอยติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้เดียนำเด้อจ้าซอยเป็นกำลังใจให้เดียนำเด้อจ้า คลิปนี้ก็เดียขอลาไปก่อนนะจ้าเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าของช่องเดียสาวลาวใต้เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย